ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้เห็นชอบร่างผ่านกฎหมายในวาระสามจำนวนสองฉบับนะคะประกอบด้วยร่างพระราชบัญญัติศุลกากรและร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากรพศสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะ โดยการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ได้มีวาระเร่งด่วนพิจารณาร่างกฎหมายจำนวนสิบสองฉบับที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบผ่านร่างพรบศุลกากรในวาระที่สามด้วยคะแนนหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เสียงงดออกเสียงสามเสียงพร้อมเห็นชอบร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากรพศสองพันห้าร้อยสามสิบในวาระสามด้วยคะแนนเสียงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดต่อหนึ่งเสียงงดออกเสียงสามเสียงทั้งนี้ในวาระสองคณะกรรมาธิการได้มีการแก้ไขในมาตราสามโดยคณะกรรมาธิการได้ให้เหตุผลว่าเพื่อควบคุมให้อยู่ในขอบเขตอำนาจของรัฐมนตรีและไม่กระทบกับสาระสำคัญของบัญญัติอื่น สำหรับการประชุมสนช.ในวันพรุ่งนี้จะมีวาระที่สำคัญคือการพิจารณาจะรับหรือไม่รับเรื่องการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาโดยจะให้สมาชิกได้อภิปรายอย่างเต็มที่และลงมติว่าจะรับเรื่องหรือไม่หากสมาชิกได้ลงมติไม่รับเรื่องก็ถือว่าเรื่องดังกล่าวตกไป แต่ถ้ารับเรื่องไว้พิจารณาก็จะต้องเดินหน้าถอดถอนด้วยการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาไต่สวนข้อเท็จจริง